สวัสดีครับพยายามมองกันครับผมกับหลานครับผมนี่เขาครับผมโอ้ยห่วงเขาพี่น้องเอ้ย ห่วงเขาพี่น้อง เขาเจ้าดอครับผู้คนเกี่ยวกับเกี่ยวครับผมมันก็นั่งแดดครับผมแต่ว่าฟ้าห้องหุ่มอยู่ครับมังหันนั่น ผมใส่ฟ้าอยู่คุณครับผม เขาน้ำทางปลาเพิ่นคืองามแท้พี่น้องเอ้ยม่วงเขาเพิ่นบอกไงเลยพี่น้อง เขาเจ้าดอเด้อพี่น้อง เขาหอมมะลิครับผมนี่ นี่ครับผม อีกสิ้นเดือนนี่เพิ่นว่าสิเกี่ยวพี่น้องนี่ พอดีเกี่ยวพี่น้อง สิ้นเดือน พาลูกพาหลานนี่ครับ นางพยายามมองครับผม อ่ะ มาครับหอบหอบหอดไม้เลยพี่น้องโอ้ยเนาะบอกปิดบอกถือบอกกลางๆข้าเนาะพี่น้องเอ้ย นี่ครับหอดไม้เลยพี่น้อง
เอาพ่อปลายัง
โอเคอ่ะจับไป จับตรงนี้สีเด้อมันพอเนาะ ตากล่องนะครับเด้อ ครับเราคนก้อยที่อันนี้เลย เอาใส่เนาะเสียเนาะ เนี่ยมันน้ำ ลงยามมองกันพี่น้องเลย มองมองเรือมองไปแล้ว เนี่ยนี้เนาะ ตากล่องคนหน่อยเนาะยืนนี่ละ แล้วขอมาเอามาเด็ก ยืนยืนนี่ละ ลองไป
ครับมองไม้ใส่หมองด้วยครับ ก็เป็นวัดมาใส่ห่วงน้ำพอ
มองพี่น้อง กายังห่องยังดูกากอะไร ผ่านบ่พี่น้อง ดักมองพี่น้องดักมอง โอ้น้ำเบิกแห้งเลือกก็รอน้ำมาน้ำพี่น้อง ลอยคอพี่น้องลอยคอ มีที่ดีแต่ว่า เขาอิ่มแล้วมันก็ถือว่าพี่น้องเลยวะ ยามมองพี่น้อง อ่านี่ที่จะตอบไว้เด้อลูก พ่อพี่น้อง ถือตัวพี่น้อง พี่น้อง มาทางที่นะ มาน้ำเลิกแล้วพี่น้องมาโอ้ย
พอครับ ลาไปถ่ายอยู่ฟังหุ่นเด้อ ฟัง
น้ำเลิกแห้งแล้วพี่น้องบอกมัน
น้ำเลิกแห้งเลยครับพี่น้อง
สามเมตร
สามเมตร
ครับ น้ำเลิกแห้งพี่น้องเอ้ย เห็นเบาไปวัน
พ่อ เอาหอดจักวิ
อ่ะ หก
ตอน
หกที่
ตอนนี้มันประมาณ สี่แล้ว
เออหกหก หกสิบไปเด้อ
อืม
โอ้ปลาพี่น้องเอ้ย เห็นปลาบ่ล่ะพี่น้อง
อัน เอาซ้ำนี้ได้ครับ
อ่าหอเฮียนะครับผม หอเฮียนะครับคุณปลาครับปลาพี่น้อง ตอนยามนะตอนยามน้ำเรื่องแห้งพี่น้อง โอ้
โอ้ยเปลืองไป
พูดพี่น้อง
อีขีมันสิบ่บอกแม่มันมันสิว่าจะได้เอาให้
ปลาใหญ่แห้งพี่น้อง
ก็ว่าอยู่ว่าจะมาคืนเพิ่นมันไปปลูกนะ ป่าเอามาคืน พูดเพิ่นว่าคืนมันพูดจะเอาไปคืนเอื่อย
อ่าปกติละลูก
ปลูกมันให้เด็กอีบ่คิดว่าจะได้ปลูกแล้วนี่ เออ
เจ้าดูว่าเพิ่นบ่ให้ข่อยง่าย
แม่อย่าเปิดให้มันเย็น บ่แม่นบ่ให้ง่ายๆเดี๋ยวมึงบ่กล้าขอปิดได้
ๆ
เห็นบ่สูตรนั้นเราเราว่าไปขอไปขอก็สิให้เงินไปซื้อกับข้าวอยู่ดอกบ่กล้าขอแล้ว
ทางเขาก็ถือจ้ะ
เอาไม่มันมันยืมมันยืมอยู่
ครับปลามองครับผม
มันยืม
ปลามองครับพี่น้อง
ป้านนี่ก็คือเรื่อง
นี่ครับผม
แม่หอมหรือแม่หนาว
โอ้
แม่หอมหรือแม่หนาว